สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรถอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษในส่วนที่เป็น grammar นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ของเรากันเลยนะคะ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้ เรื่อง Review verb to be negative การทบทวน verb to be ในรูปประโยคปฏิเสธค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ การเขียนรูปประโยคปฏิเสธ เราจะต้องเติม not ไว้หลัง is หลัง am หรือหลัง are ซึ่งมีความหมายว่าไม่เป็น ไม่อยู่ ไม่ใช่ เรามาดูโครงสร้างของประโยคปฏิเสธมีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วยประธาน ตามด้วย verb to be is am are ตามด้วย not ตามด้วยส่วนเติมเต็ม และสุดท้ายมีจุด full stop เรามาดูรายละเอียดตามตารางนะคะ ประธาน I ตามด้วย am not am not ไม่มีรูปย่อ เราจะต้องย่อตั้งแต่ประธาน I กับ verb to be am เป็น am not ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน you we they และนามพหูพจน์ ตามด้วย are not หรือเราย่อเป็น aren't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน he she it และนามเอกพจน์ ตามด้วย is not เราย่อเป็น isn't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop เรามาดูข้อควรจำสักนิดนะคะ รูปย่อของ is not คือ isn't รูปย่อของ are not คือ aren't am not ไม่มีรูปย่อ แต่ถ้าต้องการย่อให้เขียน I'm not เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคบอกเล่า She is a student. She is a student. เธอเป็นนักเรียน เมื่อเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะต้องเติม not หลัง verb to be ใช่ไหมคะ ก็จะได้ประโยคว่า she is not a student หรือ she isn't a student เธอไม่ใช่นักเรียน ตัวอย่างที่สอง ประโยคบอกเล่า They are happy. They are happy. พวกเขามีความสุข เราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็ต้องเติม not หลัง verb to be ใช่ไหมคะ ก็จะได้ประโยคปฏิเสธว่า They are not happy หรือ They aren't happy พวกเขาไม่มีความสุข ตัวอย่างที่สาม I am at home. I am at home. ฉันอยู่ที่บ้าน เราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็ต้องเติม not หลัง verb to be ใช่ไหมคะ ก็จะได้ประโยคปฏิเสธว่า I am not at home หรือ am not at home ฉันไม่ได้อยู่ที่บ้าน ตัวอย่างที่สี่ The mangoes are in the basket. The mangoes are in the basket. มะม่วงหลายผลอยู่ในตะกร้า เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะเติม not หลัง verb to be นะคะ ก็จะได้ประโยคปฏิเสธ The mangoes are not in the basket หรือ The mangoes aren't in the basket ตัวอย่างที่ห้า ประโยคบอกเล่า Pim is my sister. Pim is my sister. พิมเป็นน้องสาวของฉัน เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะเติม not หลัง verb to be นะคะ ก็จะได้ประโยคปฏิเสธ พิม is not my sister หรือ พิม isn't my sister พิมไม่ใช่น้องสาวของฉัน เรามาเข้าสู่ช่วง Let's Practice กันนะคะ เรามาฝึกฝนการใช้ verb to be ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ คำสั่ง จงเลือกเติม isn't aren't am not ให้สอดคล้องกับประธานในประโยค ข้อหนึ่ง She dot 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 a nurse. She dot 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 a nurse. เรามาคิดดูสิคะ ประธาน she เป็นประธานเอกพจน์ เราจะใช้อะไรดีคะ ระหว่าง isn't aren't am not ตอบเลยค่ะ เก่งมากค่ะ She isn't a nurse. She isn't a nurse. ข้อสองค่ะ It dot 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 a bird. It dot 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 a bird. ประธาน it เป็นประธานเอกพจน์ เราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ It isn't a bird. It isn't a bird. ข้อสามค่ะ We dot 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 under the tree. We dot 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 under the tree. ประธาน we เป็นประธานพหูพจน์ เราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ We aren't under the tree. We aren't under the tree. ข้อสี่ค่ะ The man dot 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 on the train. The man dot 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 on the train. The man เป็นประธานเอกพจน์ เราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เยี่ยมค่ะ The man isn't on the train. The man isn't on the train. ข้อห้าค่ะ I dot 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 a nurse. I dot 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 a nurse. ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ ประธาน I เราจะใช้อะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ I am not a nurse. I am not a nurse. ข้อหกค่ะ The chairs dot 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 new. The chairs dot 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 new. เรามาสังเกต the chairs เติม s แสดงว่าอยู่ในรูปพหูพจน์ หรือประธานพหูพจน์ ฉะนั้นเราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ The chairs aren't new. The chairs aren't new.
ข้อเจ็ดค่ะ You dot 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 a fat boy. You dot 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 a fat boy. สังเกตนะคะ ประธาน you เราจะใช้อะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ You aren't a fat boy. You aren't a fat boy. ข้อแปดค่ะ Joe dot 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 a policeman. Joe dot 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 a policeman. สังเกตสิคะ ประธานโจ เราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เยี่ยมค่ะ Joe isn't a policeman. Joe isn't a policeman. ข้อเก้าค่ะ They dot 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 teachers. They dot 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 teachers. สังเกตสิคะ ประธาน they เราจะใช้ isn't, aren't หรือ am not เก่งมากค่ะ They aren't teachers. They aren't teachers. ข้อสิบค่ะ Bella dot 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 a singer. Bella dot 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 a singer. Bella เป็นประธานอะไรคะ เราจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่าง isn't, aren't, am not เก่งมากค่ะ Bella isn't a singer. Bella isn't a singer. บทเรียนของเราวันนี้เป็นการทบทวน verb to be ในรูปปฏิเสธ การที่เราจะเขียนรูปประโยคปฏิเสธ เราจะเติม not ไว้หลัง is หลัง am หรือหลัง are ซึ่งจะมีความหมายว่าไม่เป็น ไม่อยู่ ไม่ใช่ เรามาดูโครงสร้างของประโยคปฏิเสธมีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วยประธาน ตามด้วย verb to be is หรือ am หรือ are ตามด้วย not ตามด้วยส่วนเติมเต็ม และตามด้วยจุด full stop เรามาดูในตารางนะคะ ประธาน I ตามด้วย am not หรือ am not ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน you, we, they นามพหูพจน์ ตามด้วย are not หรือ aren't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop ประธาน he, she, it นามเอกพจน์ ตามด้วย is not หรือ isn't ตามด้วยส่วนเติมเต็มและจุด full stop เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ประโยคบอกเล่า I am nine years old. I am nine years old. เราเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ I am not nine years old. I am not nine years old. ตัวอย่างที่สอง ประโยคบอกเล่า He is in the car. He is in the car. เมื่อเราทำเป็นประโยคปฏิเสธก็จะได้ He isn't in the car. He isn't in the car. ตัวอย่างที่สาม ประโยคบอกเล่า They are monkeys. They are monkeys. เราเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ They aren't monkeys. They aren't monkeys. คุณครูคิดว่านักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูฝากการบ้านให้นักเรียนนะคะ Homework ของเราจะอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้า เก้าสิบสาม เป็นแบบฝึกหัดรีวิวที่สองนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว คุณครูนำมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งนะคะ ส่วนเด็กๆที่ไม่มีหนังสือ English Exercise นักเรียนสามารถทำในสมุดหรือในกระดาษได้นะคะ คุณครูยินดีค่ะ และอยากจะให้นักเรียนส่งภายในวันจันทร์ของสัปดาห์ต่อไปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ